รวยต่อไม่รอแล้วนะ จ๊ะนงผณี ยิ้มแฉ่งโชว์โฉนดที่ดินหลังผุดธุรกิจพูลวิลล่าคนบันเทิงแฟนคลับแห่ยินดีชื่นชมสนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ฝ่าฟันความยากลำบากจนได้ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ไม่น้อยสำหรับนักร้องสาว จ๊ะนงผณีมหาดไทย ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เธอนั้นทั้งสวยรวยและคิวงานแน่นมาก แจง ภรรยา แจ๊ส เปิดรอยสักแรกในชีวิตทั้งน่ารักและอบอุ่นมาก แมท ภีรนีย์ ปล่อยซีนแซบชวนฮือฮามือขาวๆของใครจับที่แก้มกันนะ เบ้นปุญญาพร ขอตอบกลับคนเตือนอวดแฟนเยอะระวังโดนแย่ง ลั่นนานนานอวดที่ขออวดหน่อย ล่าสุดสาวเจ้าที่รวยอยู่แล้วก็ขอรวยขึ้นไปอีก ด้วยการผุดธุรกิจใหม่สุดปัง ด้วยการซื้อที่ดินทำพูลวิลล่าที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้เผยโหมดจริงจังขณะที่กำลังนั่งทำงานกับทนายคู่ใจลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าเกิดเป็นนงผณีตื่นมาปุ๊บทำงานเลย ทนายคู่ใจรับมอบอำนาจโอนที่ดินทุกคนเป็นกำลังใจให้จ๊ะในการทำพูลวิลล่าด้วยนะ และวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ๊ะนงผณีก็ได้เผยภาพยิ้มแฉงแงโชว์โฉนดที่ดิน พร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับว่าเพ้อฝันมันไม่มีอยู่จริง ถ้าลงมือทำสักวันคงได้มา ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ ที่ผ่านมาเจอต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี พร้อมกับชื่นชมความสวยความเก่งของนักร้องสาวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว